รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย แอท ดับเบิลยู หกสามห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วนะฮะ Super Cub นะครับผมเรามากันพร้อมกันสอง gen เลยนะคุณผู้ชมนะ มาเริ่มกันที่ gen แรกก่อนนะครับ ตัว gen แรกเนี่ยเขาจะให้เบาะสองตอนมาเลยนะ ไม่ต้องมานั่งทำนะครับ บางคนบอกว่าเออเจาะเบาะสองตอนสวยกว่า อันนี้เรื่องความชอบนะฮะ เบาะตอนหนึ่งข้อดีคือมัน flexible คือนั่งเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ง่ายๆนะครับ เบาะสองตอนได้ความคลาสสิกสวยหนานุ่มนะครับผมอ่าแล้วแต่คนชอบนะฮะสวยทั้งคู่นะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี สองพันสิบแปด รถบ้านมือเดียว ห้าร้อย โล รถคุณลุงรู้จักกันนะครับผมอ่าแต่ว่าตรงนี้คันนี้ต้องบอกกันนิดนึงนะครับ มันก็ จอดเก็บนะครับ จอดเก่านะฮะก็อาจจะมีริ้วรอยมีอะไรกันได้บ้างนะครับ คือจอดอยู่ใน โรงรถนะครับ อาจจะมีวางของวางของโดนมีริ้วมีรอยมีขนแมวบ้างเล็กน้อยนะครับผมอ่าพวกนี้ก็เก่าตามอายุของเขาไปนะครับอ่ะแล้วก็ไอ ตัวนี้เขาใส่ rack ท้ายมานะฮะเพราะทีแรกเนี่ยแกกะว่าจะเอาไว้ขี่เที่ยวนะครับ ก็ใส่มาด้วยตะกร้าหน้าก็ใส่มาด้วยนะครับ ตัวนี้ห้าร้อยโลคุณมาดูนี่ฮะ อันนี้ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ คุณเห็นคีบยางไหม นี่นะฮะเห็นไหมที่เป็นสันเป็นแนวตรงลงมาเลยนะเนี่ยคีบยางยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็พวกเบรกนะฮะ นี่ mark เดิมเบรกอยู่ครบนะครับ หัวเครื่องใสไม่เคยแกะไม่เคยเปิดนะครับผมอาจจะมีจุดพิจารณาอยู่ สองสาม ข้อนะครับผมก็คือข้อแรกนะฮะอันนี้เป็นทุกคันทุกรุ่นทุก gen นะครับก็คือนี่ฮะ ชุดสีตรงนี้มันจะกรอบง่ายนะครับผมซึ่งขนาดเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นนะครับเป็นธรรมดาของเขาเลยนะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้จะได้ไมค์เป็นอนาล็อกนะครับผมหน้าไมค์นี่ห้าร้อยโลเป็นอนาล็อกนะครับผมอ่ะสภาพโดยรวมมีริ้วมีรอยบ้างนะครับก็ไอ้ตรงกาบสองข้างนี้ไม่ค่อยสวยนะครับถ้าใครอยากได้สวยหน่อยผมว่าเปลี่ยนสองชิ้นนี้ก็เริ่มเริ่มสวยแล้วนะสองชิ้นนี้ก็เปลี่ยนปุ๊บก็สวยเลยนะครับซี่ลงซี่ลวดอะไรถือว่าสวยยังใสอยู่นะครับเพราะจริงๆแล้วจอดในโรงจอดรถก็คือไม่ได้โดนแดดนะครับความเงาของชุดสีก็ยังมีให้เห็นนะครับผมนะอันนี้เพิ่งล้างมาด้วยนะฮะอ่ะมาดูรอบคันกันนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยเครื่องบล็อกเดียวกับเวฟร้อยสิบนะครับประหยัดน้ำมันมากห้าสิบโลลิตรมีเห็นได้ไม่ยาก mark เดิมยังมีครบท่อไอเสียนะครับผมแล้วก็อาจจะมีริ้วรอยตรงนี้เป็นจุดพิจารณาพิจารณานะครับแต่ว่าถามว่ามีนัยยะสำคัญกับการขับขี่ไหมไม่มีครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ service ให้เรียบร้อยนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผมล้างปั๊มติ๊กอะไรให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าสตาร์ททีเดียวติดไหมนะฮะ ปึ๊บ อันนี้กุญแจแท้สองดอกนะครับเล่มมีพร้อมนะครับ อ่ะปึ๊บปึ๊บนี่จับสร้อยเสียให้ดู สตาร์ท นี่ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยเห็นไหมฮะอ่ะมาดูควันขาวมันมีบ้างไหม นี่ควันขาวไม่มีนะครับผมระบบไฟสมบูรณ์นะฮะนี่ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำเนี่ยตั้งแต่ gen แรกเนี่ยเขาให้ แอล อี ดี มาอยู่แล้วนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเรียกว่าคุ้มค่าครับใช้ยาวๆได้เลยนะฮะซ้ายขวาติดครบนะครับด้านหน้าด้านหลัง นี่ ไฟท้ายไฟเบรกติดครบหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูปุ๊บปุ๊บนี่ครบหมดนะครับครบถ้วนพร้อมใช้งานนะบิดเป็นมานะฮะ พร้อมใช้งานได้เลยทันทีอ่าโอเคนะครับผมมาดูกันที่ gen ที่สองกันบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้นะฮะจะเป็น generation ที่สองนะครับเป็น gen ที่แบบเป็นอ่าขายอยู่ในปัจจุบันในตอนนี้นะฮะหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์เขาจะเป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับแต่ว่าความเร็วเนี่ยยังเป็นอนาล็อกกันให้เห็นอยู่ total หกพันห้าร้อย นะครับจอเขาจะสามารถกดได้นะฮะเนี่ยกดดูทริปกดดู average หกสิบหก โลลิตรคุณผู้ชมโคตรประหยัดนะประหยัดของจริงเลยนะฮะอันนี้บอกเวลาแล้วก็ total เหมือนเดิมนะครับอ่ะนี่นะฮะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า รถเนี่ยประมาณสามมือแล้วนะครับผมรถสามมือแล้วแต่ดูแลมาดีนะครับไล่น็อตนะคมทั้งคันครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าประวัติรถคันนี้มือแรกเนี่ยเขาซื้อมานะครับแล้วเขาผ่อนไม่ไหวนะฮะเขาก็เลยให้มือสองต่อนะครับผมมือสองต่อนะฮะก็เอามาเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้เลยอ่าใช้ไป สามพัน โลก็แบ่งพี่คนปัจจุบันที่ใช้มาเนี่ยนะครับมาให้คันนี้วิ่งแค่ หกพัน โลนะครับก็แกก็ไปจับใส่น็อตนะคมทั้งคันนะครับเนี่ยน็อตเลสชิ้นแบบนี้สองร้อยนะคุณผู้ชมตัวเดียวตัวเล็กๆแบบนี้แปดสิบบาทร้อยหนึ่งก็มีนะครับผมคือเรียกได้ว่าไล่น็อตเลสแคบทั้งคันเลยนะฮะเรียกว่าสวยงามเลยนะครับตุ้มอย่างเงี้ยโอ้โหนะฮะหลายตังค์นะครับเนี่ย น็อตเลสน็อตเลสหมดเลยนะครับแล้วก็ไอตัวตะกร้าหน้าของเขาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเขาใส่ของตัว เอช ทู ซี แท้มาเลยนะฮะเขาไม่ได้แบบใส่แบบอ่า no name มานะอ่ายางเยิงอะไรพวกนี้สวยล้อโยโกนะครับผมเห็นพี่แกบอกว่าแท้ด้วยนะฮะอ่าเรียกว่ายางสวยล้อสวยขึ้นลวดสวยนะครับล้อลวดก็ขนาดใหญ่มากๆนะฮะแข็งแรงทนทานคุณดูหัวเครื่องครับไม่เคยเปิดไม่เคยแกะสวยใสใหม่กิฟนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่มีสติกเกอร์ซินหนึ่งเก้าห้าแปดมาให้ด้วยน็อตเลสเต็มลำนี่แข้งเครื่องสวยที่พักเท้าใช้ของ ซี หนึ่งสองห้า นะฮะเหมือน Super Cub ของผมเลยนะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับดูคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนี่ไล่น็อตเลสหมดเลยนะครับที่สำคัญทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ฮะไฟท้ายของทาเคกาวะนะครับคุณผู้ชมคือไฟท้ายเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเนี่ยแต่นี่เขาใส่ของทาเคกาวะมาสวยมากๆคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกได้ว่าทำให้คันนี้เนี่ยดูแบบดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเลยนะครับใส่พวกแบบอ่า ตุ้มไปแฮนด์สแตนเลสกันลาย เอช ทู ซี แท้ตะกร้า เอช ทู ซี แท้นะครับน็อตเลสทั้งคันล้อโยโกแท้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมคันนี้เปิดราคาแบบเร้าใจเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะนะครับผมตัวนี้เปิดราคากันทั้งคู่เลยแล้วกันนะฮะตัวที่เป็น generation ที่หนึ่งเนี่ย อ่าผมขายอยู่ สามหมื่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคานี้นะฮะได้รถห้าร้อยโลผมว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าเอาง่ายๆรถเป็นหมื่นโลตอนนี้นะฮะก็ขายกันอยู่ สองหมื่น กว่าแล้วนี่รถคุณลุงรู้จักกันรถมือเดียวนะครับเห็นอยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะครับห้าร้อยโลแต่ว่าอาจจะจอดไม่ค่อยระวังผมก็มีเปลี่ยนปลอกแฮนด์ไปให้นะครับมีเปลี่ยนหัวเทียนไปให้สวิตในส่วนที่ตรวจเช็คยี่สิบจุดแล้วว่ารถเนี่ยมันจอดนานอะไรก็ต้องเปลี่ยนหัวเทียนขึ้นแบบอ่าขึ้นขี้เกลือหรืออะไรพวกนี้เราก็เปลี่ยนให้สวิตให้นะครับใครที่หาไว้ใช้งานคันนี้ไม่ควรพลาด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีนะฮะกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงใครที่ชอบความคลาสสิกใครที่ชอบจออนาล็อกไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับและเบาะสองอยู่แล้วเลือกตัวนี้ gen นี้นะครับผมเอาไปแต่งได้นะครับหรือจะไปทำสวยเดิมเบิกอะไหล่ Honda มีเยอะแยะนะครับผมรถไม่ได้มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีนะอ่าแล้วก็อ่าตัวตัวเช็คยี่สิบจุดให้ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยทั้งสองคันแล้วนะครับส่วนคันนี้ราคานะครับผมจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมตัว Gen สองนะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าอยุธยาปทุมธานีส่งฟรีเช่นเคยนะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่ตัว Gen หนึ่งผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเรียกว่าสวิตมาทั้งคันพร้อมใช้งานแล้วนะฮะล้างหัวชงหัวฉีดปั๊มตรงปั๊มติ๊กเรียบร้อยใหม่ใส่กิฟเครื่องดีแต่ว่าใครถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องชุดส่งชุดสีอะไรพวกนี้นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะไส้ในเขาดีจริงนะครับมาที่คัน Gen สองนะครับผมตัวนี้นะฮะขายอยู่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะฮะเอาเฉพาะแค่น็อตนะคมนะครับทั้งคันเนี่ยผมว่าต้องมีขี้หมูขี้หมาต้องมี หกเจ็ดพัน เอาเฉพาะน็อตนะข้อดีคืออะไรรู้ไหมฮะนอกจากสวยแล้วเนี่ยมันทนสนิมมากๆคุณผู้ชมมันจะไม่เหมือนน็อตหัวดำโดนน้ำนิดโดนน้ำหน่อยขึ้นสนิมขาดคารูก็มีนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นน็อตเลสนะครับแล้วยิ่งเป็นของนาคมด้วยนะต้องบอกเลยว่าถึกทนสวยงามแน่นอนนะฮะอ่ายาวนานเลยใช้ยาวๆกันได้เลยนะครับผมนะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ได้รถ Gen อ่า Gen ที่สองนะครับปี สองพันยี่สิบสองนะฮะมีของแต่งมีล้อโยโกมาให้มีไฟท้ายทากิกาวะมาให้นะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใครที่ชอบแต่งหน่อยก็เลือก Gen สอง ใครที่ชอบเน้นเดิมนิดนึงนะครับก็เลือก Gen หนึ่ง คุ้มค่าคุ้มราคาทั้งคู่นะครับผม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะฮะส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมนะอ่ะแล้วก็โคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทนะครับส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านเลยนะฮะแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันได้เลยเรารับซื้อเรารับเทิร์นให้ราคาสูงนะครับผมรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆเลยนะครับผมอ่ะถ่ายของเหลว service ตรวจเช็คยี่สิบจุดให้เรียบร้อยและที่สำคัญรับประกันตัวเครื่องยนต์หนึ่งเดือนทั้งสองคันเลยนะฮะหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมนี่สามบริการนี้ให้ไปในราคานี้นะฮะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาผมบอกตรงนะฮะโคตรประหยัดน้ำมันนะรุ่นนี้ มันเครื่องบล็อกเดียว ร้อยสิบ จริงแต่มันเบานะครับผมอย่างคันน้ำเงินเนี่ยขึ้นเอเวอเรสมา หกสิบ โลลิตรเลยนะฮะอันนี้คือการใช้จริงเลยนะครับผม หกสิบ โลลิตรเนี่ยหลักสตางค์นะกิโลหนึ่งเพิ่งแบบ ห้าสิบ ตังค์หกสิบ ตังค์คุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับกับ Super Cub สองคันนะฮะใครที่หาอยู่เอาไว้ใช้งานนะครับบอกได้เลยงบประมาณ สามหมื่น บาทคุ้มค่าแน่นอนครับคุณ